สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ วันนี้นะคะเรามากับคลิปน่ารักน่ารักอีกแล้วนะคะ เป็น reaction เข้าครัวทำซุปกิมจิกับแม็กณฐนั่นเองค่ะ ไม่รู้ว่าหน้าตาออกมาจะน่ากินขนาดไหน จะอร่อยขนาดไหนนะคะทุกคน คลิปนี้จะทำให้เราหิวหรือเปล่า หรือว่าจะทำให้เราเขิน ว่าไปนะคะ ก็ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
กลับมาแล้วนะครับผมวันนี้แม็กณฐนะครับ ก็จริงๆวันนี้เป็นวันที่มี
ครับ
EP 2 ของดื้อเฮียออนเย้
ใช่แล้วตรงกับวันที่ 9 กันยายนนะครับ
เรียกว่า detail อะครับผมก็วันนี้นะครับผมวันนี้เราจะมาอัด
<laughs>
React EP 2 กันนะครับ จะมาหากิจกรรมอะไรอร่อยทำกันนะครับ ระหว่างที่รอดื้อเฮียเป็นมื้อเย็นของพวกเราเองนั่นก็คือ
ซุปกิมจินั่นเองครับผม
เย้ แล้วเนี่ยอาจารย์
สอนจับมีดแล้วหนึ่ง
ขั้นตอนต่อไปคือโคชูจังใช่ไหมแม่
แครอทมันแข็ง แครอทมันแข็งแล้วมันก็เลยต้องจับมือกันสี่มือไปเลยหั่นลงไปอย่างนี้ น่าจะได้เขินมากกว่าได้หิว
งั้นเดี๋ยวตามสูตรแม็กเลยนะ
สรุปสูตรคุณแม่หรือสูตรคุณแม่
<laughs> มีการโทรปรึกษาด้วย ไม่รู้ว่าโทรปรึกษาใคร
ซุปกิมจิของวันนี้นะครับผมก็จะเป็นซุปกิมจิสูตรคุณแม่ 100% เลยนะครับผมเป็นสูตรที่
เย่
100%
พี่กินที่บ้านทุกครั้งที่แม่ทำนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นนะครับต้องโทรถามวัตถุดิบแม่ก่อนว่าต้องใช้อะไรบ้างนะเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แค่ว่าใช้กิ้มจิกับโคชูจัง
โอ
นัทรู้ว่าต้องมีน้ำเปล่าด้วย
เออ
เพราะว่าเป็นซุปกิมจิ
detail detail
<laughs>
ฮัลโหลแม่
จ้า
แม่จะทำซุปกิมจิกับนัทใช่ไหมวันนี้จะออกไปซื้อวัตถุดิบกันก็เลยจะโทรถามแม่ว่าต้องซื้ออะไรบ้าง
มีไปซื้อของด้วย
แต่จริงๆเราจะต้มน้ำซุปอ่ะมันต้องมีน้ำซุปอ่ะ
มีน้ำซุป
น้ำซุปต้องใช้อะไรบ้างแม่
ให้จริงน้ำซุปมันต้มกระดูกหมูแต่อันนี้มันก็เสียเวลาในการต้มอย่างเงี้ย
ครึ่งชั่วโมงนานไหมแม่
ได้สักครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงก็คือนาน
พอสมมติว่าใช่แล้วเราก็ใส่
แป๊บนึง แป๊บนึงแม่แป๊บนึงเดี๋ยวอันนี้ถามวัตถุดิบก่อนเดี๋ยวขั้นตอนการทำเดี๋ยวโทรถามอีกรอบนึงแต่ตอนนี้เราเอาวัตถุดิบก่อนมีกระดูก
ละ
กระดูกหมูกิมจิ
หมู กิมจิโค
กระดูกหมูถ้ามันใช้เวลานานใช้น้ำเปล่าก็ได้ ปกติทำก็ไม่เคยทำต้มกระดูกหมูแต่ว่ามันก็จะเข้มข้นขึ้นไง หรือ ถ้ามันต้มกระดูกหมูไม่ได้เราก็ใส่ตัวช่วยนึกออกไหมเป็นก้อนใส่ลงไปอย่างเงี้ยสำเร็จรูปมันก็เร็วหน่อย
ดูจังหมูสไลด์เบ
จังหมูสไลด์
ซุปกิมจิใส่โคชูจังเท่ากับซุปกิมจิจบแค่นั้นกินได้แล้ว
ก็
คอน
แล้วก็ใส่กิมจิ
เบคอนนี้แล้วแต่เราผักกาดขาวแครอทก็แล้วแต่เราชอบ
ใช่ใช่ถ้าเราจะเพิ่ม
หลักๆมีแค่นี้เองใช่ป่ะ
เต้าหู้
ใช่ถ้าเราจะเพิ่มผักเราก็ใส่พวกนี้ลงไปแค่นี้เองค่ะ
แล้วก็เห็ด
จ้าจ้านะจ้า
ครับขอบคุณครับแม่
ครับขอบคุณ
จ้า
ไม่เห็นเต้าหู้หรอ
ครับ
แค่ว่าสนุก โอเคตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปซื้อวัตถุดิบกันไป
ไม่ได้เปิดกล้องนะแต่ว่าพนมมือด้วยน่ารักมาก
ไปกันเลยไหมครับ
กันเลยครับผม
ไปกัน คุณกรณ์ทัศน์ครับ Let's go
ไป
ไปช้อปปิ้งกัน
เราหาวัตถุดิบกันนะครับ
ฝนตกแน่เลย
มื้อนี้
ตอนนี้เราก็ถึงที่ช็อปของเราแล้วนะครับผมพร้อมกับ
ใช้เวลา 5 ชั่วโมง เพราะว่ารถติด
กระดาษหนึ่งใบนะฮะที่มีวัตถุดิบทุกอย่างอยู่ข้างในนี้ครับผมที่เราต้องการนะครับ
แต่น่าจะอร่อย detail
เราจะไปตามหากันโคชูจัง หอมหอม
อืม
ผมชอบมากครับกระดูกหมูน้ำซุปต้มกระดูกหมู มีอะไรเอาอะไรไหมเอา
เธอต้มกระซุปกระดูกหมูเองเลยอ่ะเลิศ
นี่ครับจดมาเรียบร้อย นี่อุ้ยเราอยู่ใกล้ผักพอดีงั้นเราเอาผักก่อนเลย
แต่ว่าระหว่างรอซีรีส์ on ไง ก็มีเวลาน่าจะหลายชั่วโมงอยู่
เอาแครอทเอาแครอท
แครอทปอกยากอยากกินเหรอ
บอกยากแต่อยาก
เอาดีเอาดีเอาดีหยิบมา
กินชอบ
เด็กอยากกินแครอทครับ
ชอบกินเห็ดเหรอครับ
เอามาเผื่อครับ
อ๋อโอเค
กระดูกหมู
กระดูกหมู
ไปต่อมีอะไรอีกนะ
ไปโคชูจังกิมจิ
โอ้โหสำคัญเลยคนจังกับกิมจิ
วัตถุดิบหลักของเรานะครับในการทำซุปกิมจิ
อืม ถูก ซุปกิมจิก็ต้องมีเต้าหู้ด้วยนะ แล้วโคชูจังกล่องเล็กนั้นคือต้องใส่หมดกล่อง <laughs> เดินช้อปปิ้งกันน่ารักหุยแล้วไปติดเองด้วยเหรอ นี่
อืม
อะไรเนี่ย
ร้อนๆอยู่เลยโคครับ
ขนมครกแล้วเนี่ย
คุณบอกเอ้ยขนมเบื้องกิมจิเดี๋ยว
นี่ของกินเต็มเลย
รอสูตรคุณแม่
โอเคโอเค
จากฟ้าสว่างขับรถตอนขากลับคือฟ้ามืดแล้ว
ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่วัตถุดิบที่เราซื้อมามีอะไรบ้างนะ
ครับ นี่มีกิมจิครับนมข้น
ฮะ
ผักของเราผักขาวแล้วก็วัตถุดิบสำคัญเลยโคชูจังครับผม
นมข้น
ใช่
ตัวเสริมรส
เห็ดเข็มทองแครอท2อัน
อ๋อ
ครับ
บลูเบอร์รี่นี่เอาไว้กินตอนอัด react
ใช่ครับ
สตรอเบอรี่นะครับ
สตรอเบอรี่
เอาไว้กินตอนอัด react เช่นเดียวกันนะครับกับนมข้นเขานะ
เย่
คนอะไรกินนมข้นกับสตรอเบอรี่จิ้มกัน
กินกับนม
ผมกินตามคนอื่นไปอีกทีครับ
จริงเหรอ เพิ่งเคยเห็นเห็ดหูหนูอันนี้เอามาเป็น option นะครับซี่โครงหมูสไลด์นะครับผมเรียบร้อยแล้วก็อันนี้ลูกอม
ไลท์ แล้วก็ลูกอม
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยไหนครับ
<laughs> เสียงดูมั่นใจมากมาเริ่มทำกันเลย
อ๋ออยู่นี่
ไหน
เอ้าไม่ใช่หม้อเหรอนี่
อ้าว
นี่เหรอ
ใช่ครับ
จริงปะเนี่ยหม้อนี้เล็กไปเดี๋ยวเราไปหาหม้อข้างล่างก่อน
ทำไมอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวมาครับ
เดี๋ยวมาใหม่ครับผม
<laughs> เธอจะทำกินกันกี่คน สองคนหรือทั้งบ้าน
เอาหม้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไอ้ที่ตะหลิวอยู่ไหน
ตะหลิว
ต่อไปนะครับผมเราก็จะมาต้มน้ำให้เดือดนะแล้วก็ใส่กระดูกหมูทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงตามที่แม่บอกนะครับผมแล้วก็
ตะหลิว ทำไมทำต้มใช้ตะหลิวล่ะ
นั่นแหละฮะมา
แล้วเดี๋ยวค่อยโทรไปถามเขาว่ายังไง
ใช่
โอเคครับ
<laughs> ทำหนึ่งก่อน
หยิบน้ำ
สองเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเค มาต่อไปเราจะมาต้มน้ำให้เดือดกันนะครับผมเป็นน้ำซุปของเรานะครับ
ครับ
เปิดหม้อก่อนปึ๊บ
งอ
อ๋อแรงสุดถึง 9 9ไปเลยโอเค
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวเรารอ
นี่ต้มน้ำอยู่เดี๋ยวรอน้ำเดือดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะใส่กระดูกหมูนะครับแล้วเดี๋ยวจะโทรไปถามแม่ว่าขั้นตอนต่อไปทำอะไรบ้าง
ทำไงต่อ ระหว่างต้มน้ำสามารถเตรียมของอย่างอื่นได้นะ หั่นพงหั่นผัก
โอเคโอเค
อุ้ยเขาถามแบบจริงจังเลยน่ะ
ได้โทรหาอีกทีหนึ่งโอเคโอเคครับ น้ำเดือด
น้ำเดือด
เดือด
แล้ว
แล้ว
แล้วใส่หมดเลยนะ
ใส่เลยครับใส่เลย
ระวังน้ำกระเด็นนะ
ใส่หมดเลยไหมไม่รู้ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยชอบกินกระดูกหมูใส่ให้หมดไปเลย
ขั้นตอนนี้นะครับต้องรอประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วต้องคอยทยอยตักฟองออกจากข้างบนด้วย
อ๋อ ทำแบบจริงจังเลยอะ
ระหว่างที่รอต้มซุปให้มันเปื่อยมันได้น้ำซุปที่เข้มข้นประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมเราจะมาเตรียมวัตถุดิบรอนะ
อ่า
หั่นผัก ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราปอกเปลือกแครอทแล้วเดี๋ยวเอาไปล้างครับ
ระวังนิ้ว
เป็นการทำที่ ทุลักทุเล
เพราะว่าทำครั้งแรกนะครับผม โอ้ย
อุ้ย
เวลาทำอย่างนี้ใช่ป่ะมันจะยากใช่ป่ะ
ครับ
เดี๋ยวนะเราก็ต้องเฉือนดิเฉือนใช่ป่ะ
เฉือน
เฉือน สมมติถ้ามันยากเอานิ้วกดตรงนี้นิดนึงก็ได้แล้วก็เฉือน
คือให้เนื้อมีดมันลงไปก่อนนิดนึง
ใช่เฉือนนะถ้ากดลงไปเลยมันจะแบบมันจะยากถ้าเฉือน
เพราะว่ามันแข็งแครอทอ่ะ อืม
นี่นะครับผมก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยนะฮะเห็ดแครอทหมูสไลด์กิมจิโคชูจังครับเดี๋ยวเอาไว้ใส่น้ำซุปซอสมาดูน้ำซุปกันครับ
อ่า
ครับ
น้ำซุปนี่เริ่มเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวใส่เกลือ
ใส่แครอทไปเลยได้นะแครอทมันแข็งอ่ะ
ฟองมา
กว่ามันจะเปื่อย
ต้องคนไหมครับหรือว่าอันนี้เราปล่อยไว้
ไม่ต้อง ปล่อยไว้
เย้แล้วผักเราก็พร้อมแล้ว
แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะ
จะ
โทรถามแม่ว่า
<laughs>
ปริมาณน้ำประมาณนี้เราใส่กิมจิประมาณไหนนะครับผมแล้วก็โคชูจังประมาณไหนนะ
ครับ
ครับฮัลโหลแม่
ใส่มั่วไปเลย
ว่าไงลูก
โอ้โห สุดสวยแม่
มาเนี่ย
เดี๋ยวแม่จะให้ดูหม้อนะแล้วเราต้องใส่กิมจิเยอะขนาดไหน
สวย
ใส่ไปสักครึ่งก่อนก็ได้
โอเค
ทอดก็ได้เห็นป่ะ
ใส่แล้ว
สวัสดีค่ะน้องนา
ครับสวัสดีนะครับ
เที่ยวสนุกไหม
น่าจะอย่างเงี้ย
<laughs> แม่ไปเที่ยวก็ต้องปาร์ตี้ซะหน่อยอ๋อขั้น
น้ำมันเยอะมาเนี่ยน้ำมันเยอะนะ
เยอะเยอะขั้นตอน
ก็
ใส่หมดเลยเหรอ
แล้วแต่เราใส่ไปทีละครึ่งก่อน
ลองใส่ไปก่อนทีละน้อย ลุ้นเหมือนกันเนี่ย
ใช่แล้วเราก็เอาน้ำเนี่ยเอาน้ำซุปเนี่ยเดี๋ยวพี่ลืม
ใช้หมดเลย
ไปผสมเอา
ชิมสิ
อ๋อใส่ได้อีกนะแม้ว่าใส่อีกนิดนึงก็ได้
ใส่ได้อีกใส่ได้อีก
งั้นเดี๋ยวตามสูตรแม็กเลยนะ
สรุปสูตรที่แม่คือสูตรแม่
<laughs>
โอเคแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวจะบอกรสชาติอีกที
เดี๋ยวจะมาดูว่าจะเป็นรสคุณแม่หรือว่ารสพี่แม่ครับสวัสดีครับ
ถ้ามันจืดก็ค่อยๆเติมค่อยๆเติม
ต่อไปก็เป็นของเราแล้วเดี๋ยวแล้วอยากลองชิมน้ำไหม
อย่าอุ้ย
อยากลองชิมน้ำแล้วเหรอลองชิม
โอเคเดี๋ยวจะมาดูกันครับน้ำซุปกระดูกหมูผสมกิมจิ
อู้หูเป่าให้ด้วย
จืดอยู่ไหม
จืดไป
จืด
ใส่ไหม
อยู่ครับเดี๋ยวพี่แม็กลองชิมหน่อย
เดี๋ยวลองชิม
ต้องใส่โคชูจัง
เหมือนมัน เหมือนไม่ได้
ใส่เกลือสักหน่อยไหม
ตั้งแต่แรก
เหมือนไม่มีรสชาติ
เหมือนมันยังขาดอยู่หลายรสอยู่เหมือนกัน
สักหน่อยนะ
อ๋อรู้แล้วทำไมมันไม่มีรส
มันยังไม่มีโคชูจัง
ใช่เรายังไม่ได้ใส่โคชูจัง
อืม
นี่แต่
ถ้าเราใส่อะรสก็มาแน่นอนผมเชื่อแบบนั้นเลย
แต่โคชูจังที่ซื้อมากระปุกเล็กนั้นน่ะถ้าหม้อใหญ่ขนาดเนี้ยคือต้องใส่หมดกระปุกเลยนะทุกคน
วันก่อนพี่เห็นแม่ใส่โคชูจังแล้วเทมา
ใส่ประมาณไหนครับ
ไม่ต้องอีกหน่อย เดี๋ยวประมาณนี้ครับปึ๊บใช่ไหม
ครับ
ละลายก่อนเหรอ
ใช้สูตร
อ
นี
ื
่
ม
เขามีสูตรเคล็ดลับนะครับ
มาแบบละลายก่อนไง
มาช่วยขอทำ
มันน้อยไปพี่แม็ก หม้อใหญ่มากโคชูจังแค่นั้นไม่พอ
อารมณ์เหมือนเรากำลังเจียวไข่ครับ เริ่มมีกลิ่นหอมแบบซุปกิมจินะครับ
มา ชิมอีกรอบ
เชื่อดีหมดกระปุกเลย
ขอชิมหน่อย
ใส่เพิ่ม
เออ
อีกอ๋อเยอะ
อีกเยอะเลย
<laughs> เพราะว่าหม้อมันใหญ่มาก
ไม่เราใส่น้ำเยอะไงเราก็เลยแบบกะไม่ค่อยถูก
อืม
ใช่ไหม
ครับแต่ถือว่ามีรสแบบมีกลิ่นแล้วกันกลิ่นความเป็นกิมจินะครับ
อ่ามาเริ่มได้ อย่างน้อยต้องใส่สักครึ่งนึงอะ ประมาณสัก3ช้อน4ช้อน แต่ว่าเดี๋ยวทำไปเรื่อยน้ำมันจะเริ่มลด <laughs> เริ่มชิม
โอ้ยกลิ่นนี่คือดีนะครับ
เรารสชาติเป็นยังไง
มันดีขึ้นผมว่ามันดีขึ้นแต่ว่ามันยังขาดความเข้มข้นบางอย่างแต่ว่า
มันขาดอะไรวะ เดี๋ยวเขาชิม
อืม
รู้สึกความเป็นซุปกิมจิอะไรมันเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับน่าจะชอบขึ้น
อืมแต่มันยังจางอยู่ใช่ไหม
น้ำมันเยอะน้ำมันเยอะ
น้ำมันเยอะเราแต่ว่าคนเพิ่มอีกปะ
ทั้งถ้วยเหรอ แต่ปัญหานี่คือสมมติถ้าเราใช้หมดนี่แล้วถ้ารสชาติยังไม่ดีแล้วจบเกมเลยนะ
ใช่ไหมเขาซื้อมากล่องเล็กมาก
ไม่พี่เชื่อว่าอีกรอบหนึ่งเราจะดีละเพราะว่าเราใส่น้ำเยอะไง
ได้ตอนนี้เรายังเหลืออยู่อีกเกือบครึ่งถ้วยเลยทุกคนเราไปลุ้นกันมาอาจจะดีก่อนที่โคจูจังหมดก็ได้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ
มันน้อยมากจริงๆ ใส่ไปให้หมดเลย
อย่าเพิ่งคิดถึง worst case นะ
ไม่อยากคิดด้วย
เรา ไปบี้หน่อย
ได้ครับ
รอบนี้อร่อยแน่นอน
อืม
เราใส่หมูกินกันเลยไหม เรามั่นใจแล้ว
เราชิมก่อนนะครับชิมก่อน
ต้องชิมอีกเหรอ
อุ้ยรอบนี้โหกลิ่นกิมจิแบบว่าหอมเลย
โอ้โอ้โอ้
รอบนี้หลายรอบแล้วนะหมูยืดเลย
ใส่อีก
ไม่รู้ว่าขาด
นี่ขาดอะไรอ่ะ
ตะกี้แม่
มันต้องปรุงเพิ่มเพราะว่าแค่โคชูจังกับกิมจิมันก็จะ ยังไม่ครบ
ครบแล้วมันรสชาติไม่ค่อยเหมือนที่บ้านทำเท่าไหร่แต่ว่ามันไม่แย่นะ อาจจะเป็นที่กิมจิเราใส่เยอะไปนะ
ถ้าเราใส่โคชูจังให้หมดเลยไหม
จริง
เออใส่ไปเลย
ต้องเหลือบ้าง
สีเหมือนที่บ้านพี่ไหมครับเหมือนทุกอย่างเหมือนนะ
เหมือนครับ ทุกอย่างเหมือนยกเว้นรสชาติทุกอย่างเหมือนหมดยกเว้น
ยกเว้น
<laughs>
รสชาติ มาพี่ว่าได้แล้วแหละรอบนี้เราสามารถใส่หมูใส่เห็ดกินได้เลย
เพราะเราทำซุปกิมจิกินที่บ้านบ่อยมากมันง่ายดีแล้วมันก็แบบ
แล้วเราค่อยไปซดที่โต๊ะเลยไหมเพราะมัน
ใส่ผักใส่เต้าหู้ใส่อะไรอย่างเงี้ยคือมันใส่อะไรก็ได้ตามที่เราอยากกินอ่ะ
โคชูจัง
ได้เดี๋ยว
มันไม่สามารถที่จะเพิ่มได้แล้ว
อาจเผื่อเพิ่มเกลือหรืออะไรปะไม่รู้
ไม่เกลือเดี๋ยวไปเพิ่มที่โต๊ะได้
โอเคได้ครับ
เราต้องดิบๆแล้วนะเราต้อง
อยากชิมก่อนเดี๋ยว
ไม่ชิมแล้วเราต้องกินเลย
เพราะว่าโคชูจังหมดแล้วชิมไปก็เท่านั้น จริงๆถ้ามีพริกเกาหลีใส่พริกเกาหลีอีกสักหน่อย ปรุงเพิ่มอีกสักนิด เพราะลำพังใส่โคชูจังอย่างเดียวอ่ะ มันยังไม่ มันยังไม่อร่อยทุกคนเคยกินโคชูจังเปล่าๆปะ มันจะแบบปลาแร่งปลาแร่งนิดนึงอ่ะ โอ้ย ได้เลยน่ากิน แต่มันไม่มีเต้าหู้อ่ะ
เย้ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมซุปกิมจิของพวกเรานะครับผม
ดูดิ เยอะมาก
ครับ
เรานี่ตั้งใจกันทำอย่างพิถีพิถันมากๆนะครับผม
ครับแล้วก็ดมกลิ่นหลายครั้งก็คือหอมทุกครั้งครับ
หอมมาก แต่รสชาติก็ยังไม่พอดีทุกครั้งนะฮะ
อ่ะใช่ซึ่งเราก็มาลุ้นกันว่ารสชาติที่ออกมา final จะเป็นยังไงนะครับ
ครับผมอันนี้ถ้วยนี้นะครับเป็นถ้วยแบบ original นะฮะ
อ่าใช่ครับอันนี้
ถ้วยนี้เป็นถ้วยของน้องนัท request นะครับ
ใช่อันนี้น้องเพราะว่าน้องนัทอยากใส่ไข่เพิ่มนิดนึงครับ
ครับนี่มา request ใส่ไข่เพิ่มนะฮะเรามาชิมเลยดีกว่าว่าซุปกิมจิของเรามาเรามาชิมแล้วให้คะแนนกันดีกว่าครับว่าจะได้กี่คะแนนครับ
อื ม
ซึ่งเราจะให้คะแนนตัวเอง
ให้คะแนนตัวเองไง
<laughs> โอเคได้เลยครับ
เราว่ามันจะต้องอร่อย มันอร่อยแหละ
อืม
เป็นไงถ้าไม่มีไข่มันจะแบบเอาเป็นรสกิมจิมากกว่า
อืม
ถ้ามีไข่ก็จะเป็นรสแบบเหมือนมีกลิ่นมีรสชาติไข่กลบเข้ามา
อืม นัวนัว
ใช่รู้สึกมันมี
หน่อยให้
texture แบบความนัวๆแบบของไข่เพิ่มเข้ามาใช่ครับ
อืม เหมือนชิมไปด้วยเลยมะ
ที่บ้านพี่ไม่เคยใส่ไข่กินเลยนะปกติจะกินแบบปกติเลย
อ๋อแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่สูตรแม่พี่
ใช่ใช่แต่ว่ามันใส่ได้แล้วแต่คนชอบอยู่แล้วจะใส่อะไรก็ได้นะครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะให้คะแนนเท่าไหร่ดีถ้าเทียบกับที่บ้านนะ
ครับ
ให้ประมาณ7 เต็ม 10 7 เต็ม
เจ็ดเหรอ
10เนี่ย
รสชาติที่บ้านของพี่จริงๆคืออร่อยกว่านี้อีก
มันไม่รู้ขาดอะไรอ่ะแต่ว่ามัน
อ
<laughs>
กลมืกล่อมกว่านี้มันกลมกล่อมกว่านี้ใช่ครับ
ม
อ่า
เดี๋ยวครั้งหน้าต้องพาไปกินที่บ้านละ
ได้
ว
ให้แม่ทำให้แบบ
ิ
เออ
original เลยครับว่าอร่อยขนาดไหนอร่อยจริง confirm สุดๆครับ
นัทมันเลยอยากชิมแบบ original สำหรับนัทเป็นที่น่าพึงพอใจมากเลยนะพี่จริงๆมันก็คือรสชาติแบบซุปกิมจินัท
จริงเหรอจริงเหรอ ให้คะแนนให้
มันคือซุปกิมจิ
ก็เลยขอให้8ครับผม
เ
โอ้เย่
8เต็ม 10 เลย
ออ จริงๆเมนูซุปกิมจินี่เป็นเมนูกันตายเราเลยนะ
นั่นเป็นฝีมือเรา สุดยอดมื้อนี้แล้วก็ enjoy eating นะเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันครับผมเก็บแรงไว้
อืม
react คืนนี้นะครับฝากทุกคนด้วยนะครับผมดื้อเฮียปัญหา
อืม ถ้ากินทั้งหมดนั่นคือเก่งเกินเยอะมาก
นะฮะ Naughty Babe Series นะครับ on air ทุกวันเสาร์นะครับผม4ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 นะครับ และสามารถดูย้อนหลังนะครับผมได้ทาง YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับ 5ทุ่มครึ่งและแบบ Uncut Version นะครับผมทางiQIYI
มันดี Channel อา ชิ
5ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็น้องนัทขอฝากเพลงด้วยครับผม MV Naughty Boy นะครับผมก็เป็น
ครับ ครับ ใช่แล้ว
OST เพลงแรกของซีรีส์เราเลยครับก็ปล่อยไปแล้วครับผมแล้วก็มีท่าเต้นด้วยนะครับไว้ทุก่คนมาเต้นด้วยกันได้นะครับ
ครับ ครับ ใช ครับผม จริงๆ เราสามารถไปเต้นเพลงนี้ใน TikTok ได้ใน Reels ได้
เรามีแฮชแท็กด้วยนะครับกับดื้อ
ครับ
challenge ครับผม
ใช่ใช่ฝากทุกคนด้วยนะครับขอตัวไป enjoy
ฝากด้วยนะครับ
มีใครไปเล่นมาแล้วบ้างเนี่ย
eating กับซุปกิมจิของเราก่อน ไปลุยครับ
อุ้ยทุกคน
แล้วก็รอดูด้วยเฮีย
EP 2เรามันยังโดนบล็อกอยู่เลยอ่ะ มันยังดูไม่ได้อ่ะ ถ้ามันดูไม่ได้จริงๆแล้วนะ เดี๋ยวอาจจะมาทำเป็น reaction ที่พี่แม็กกับน้องนัทเขาจะมี reaction ในทุก EP เลยถูกปะเราอาจจะมาทำเป็น reaction พี่แม็กกับน้องนัทดู EP 2แล้วก็ลงเป็นอันนั้นแทนแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่า EP 2มันดูไม่ได้จริงๆนะคะ
อืม ยัง
อร่อยนะ กินไปกินมาก็คือดีอ่ะ
ไม่ได้ลองเนื้อหมูเลยพี่ต้องลองเนื้อหมู
ใช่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 ครับ ช้อนช้อนหน่อย
ชน
สูตรกิมจิของเรา
ชน
เอ้ย
เย้
หิวเลยนะจริง ไปทำกินบ้างดีกว่า
หมูอร่อยมาก
เฮ้ย เพิ่มเป็น 7.5 คะแนนครับ
<laughs> เพิ่มมา.5
ต้องเพิ่มจริงๆครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับฝากดื้อเฮียด้วยนะทุกคนดูซ้ำกี่รอบก็ได้นะครับเพราะว่าซีรีส์เราดูไม่เบื่อครับ
บ๊าย
ถูกต้อง
บาย
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับเข้าครัวทำซุปกิมจิ สูตรคุณแม่จากสูตรคุณแม่สู่สูตรพี่แม็กอย่างนั้น นะคะทุกคนดูไปลุ้นไปนึกออกไหมแต่คือเขาแบบว่าไม่ได้มาเล่นๆนะคือตั้งใจทำสุดๆดูจากการแบบโทรถามการจดรายละเอียดต่างๆตั้งแต่วัตถุดิบจนถึงขั้นตอนการทำทุกคนแล้วหน้าตาที่ออกมาก็คือรู้เลยว่าอร่อยแต่ว่าอาจจะขาดอะไรนิดนึงก็เอาไว้เดี๋ยวพาน้องนัทไปชิมที่บ้านนะคะแล้วก็กลับมาทำ อีกรอบหนึ่งเนาะ ให้พาน้องนัทไปชิมแบบ original ก่อนน้องนัทจะได้รู้ว่า มันขาดอะไรต้องทำยังไงให้ถึงจะเหมือนอย่างนี้ นะคะแล้วอาจจะแบบจริงๆอยากให้แบบว่า พาน้องนัทไปชิมใช่ไหมพอได้ สูตร original ปุ๊บ ก็มาทำแก้มืออีกรอบหนึ่งอย่างนี้จาก 7.5 กับ 8 ก็ให้มันเต็ม 10 ไปเลย อย่างนั้นนะคะทุกคนสำหรับ reaction นี้นะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะทุกคนและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยและสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปเต็มๆนะเดี๋ยวเฟิร์นใส่ลิงก์มาให้ข้างล่างก็กดไปดูกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วไว้เจอกันใหม่ reaction หน้าวันนี้ไปกันค่ะบ๊ายบาย